ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะผมในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใน Update ศูนย์จุดห้า ของ Anime Crusaders นะผมโดยในคลิปนี้นะผมเราก็จะมารีวิวกันที่ตัวอย่างตัวเฮโซนะทุกคนหรือว่าเจ้าตัว Heisuke นั่นเองนะครับผมโดย Heisuke เนี่ยก็เป็นตัวระดับ mythic เลยนะครับผมแล้วก็สามารถหาได้จากตู้ summon เลยนะครับผมโดยที่ผมเนี่ยก็ทำตัวนี้มาค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่โคตรจะโกงเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะโกงไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่ามันหาได้จากนี่ตู้ summon ตรงนี้เลยนะผมนี่มีโอกาสออกในนี้เลยนะทุกคนนี่ต้องรอเขาวนมาเนาะนี่นี่นี่มันจะชื่อเฮโซนี่นะครับผมแล้วก็ของ อีโว เนี่ยสามารถหาได้จากใน raid เลยนะครับผมโดยที่เราจะต้องไปเล่นใช่ไหมแล้วก็อ่ามาแลกที่ตรงนี้ครับมาแลกที่ตรง raid shop นะนี่มาก็มาแลกตัวอ่าอันนี้ครับผมตัว Sniper Bullet นะทุกคนนี่จะใช้อันนี้นะผมสองร้อยตัวอ่าเหรียญ raid เลยนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะก็มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิวกันอีกทีนึงก็เฮซุเกะเนี่ยผมก็ไปกดเป็นได้ buff Eclipse มาทุกคนเออก็เป็น buff Eclipse แล้วก็การโจมตีของตัวเฮซุเกะเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีกายภาพนะผมแล้วก็เป็นธาตุลมเนาะหรือว่าธาตุแอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็แอบผมใส่ relic อยู่นะมันก็เลยจะขึ้น bug นี้ทุกคนในส่วนของ stat เนี่ยผมพยายามที่จะทำให้ stat ของเฮซุเกะเนี่ยเอ่อตัว damage เนี่ยเป็น สาม เอส แล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะทุกคนเออคือแบบผมย้ายไปย้ายมามันก็ไม่ขึ้นนะแต่ว่ากลายเป็น cooldown เนี่ยดันขึ้นเป็น สาม เอส แทนทุกคนก็ไม่เป็นไรเราก็จะรีวิวกันที่ stat นี้แล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของระยะเนี่ยเป็น S ธรรมดานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะในส่วนของวิวนะผมมาทีนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดู passive ของตัวเอ่อเฮซุเกะกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านดีๆ ลองไปที่ DDEED SHOP ได้เลยครับ บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และ gift game pass อีกด้วย
และร้านลิงกังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime Ranger X และล่าสุดอย่าง Anime Crusader ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะไปที่ร้านลิงกังก็ได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive ของเฮซุเกะกันนะครับผมอ่ะกดขึ้นมาปุ๊บโอเค passive ของเฮซุเกะมีทั้งหมดสามอย่างนะทุกคนนะมาเรามาดูกันที่ passive แรกกันครับผม passive แรกของเฮซุเกะนะผมก็คือทุกๆห้าสิบวินาทีนะครับผมนกของเฮซุเกะเนี่ยจะมอบเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะทุกคนแล้วก็ระยะ หนึ่งพัน นะครับผมเอ่อเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะทุกคนให้พูดเข้าใจง่ายๆคือตัวเฮซุเกะเนี่ยหลังจากผ่านไปห้าสิบวินาทีนะผมจะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับผมดังนั้นนะผมถ้าสังเกตนะทุกคนก็คือผมจะบอกเลยแล้วกันว่าเฮซุเกะเนี่ยควรจะทำ stat หลักๆเลยคือ damage กับ cooldown นะผมส่วนระยะเนี่ยอาจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะเพราะว่ามันจะบวกให้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าทำไว้ก็ดีครับเพราะว่าในส่วนของต้นเกมเนี่ยมันก็ยังใช้ได้เนาะเพราะว่าเราต้องรอถึงห้าสิบวินาทีเลยนะผมถึงจะระยะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะต่อมานะผมในส่วน passive ที่สองนะผมก็คือทุกครั้งที่ตัวเฮซุเกะโจมตีนะผมจะได้รับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าจะมีผลแค่สิบวินาทีนะผมแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีอีกครั้งนึงเนี่ยเวลาจะถูก reset กลับเป็นสิบวินาทีนะผมก็คือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือตัวเฮซุเกะเนี่ย เวลาโจมตีเนี่ยจะได้ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที แต่ว่าพอเราโจมตี หนึ่ง ครั้งเนี่ยมันก็จะ reset เวลากลับเป็น สิบ วิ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  อย่างนี้เรื่อยๆ แปลว่าอะไร แปลว่าตัว Heisuke เนี่ยก็เหมือนได้ทำการบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตลอดเวลาไปเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคน เออ เพราะว่าเวลามันจะ reset ทุกครั้งที่ตัว Heisuke มันโจมตีเนาะ เออ เพราะว่า Heisuke เนี่ย เอ่อ ถ้าทำ stat มาดีๆแล้วอ่ะ มันยิงค่อนข้างเร็วนะผม เออ แปลว่า สิบ วินาทีเนี่ยก็แทบจะเป็น unlimited นะทุกคน แปลว่ามันแทบจะแบบว่าไม่มีผลเลยนะผมสำหรับ สิบ วิตรงนี้เนาะ ยกเว้นว่าจะไม่มีมอนเข้ามาในระยะแค่นั้นเอง แต่ว่าข้างบนก็ปิดในเรื่องของระยะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม passive ข้างบนนะ อ่ะ มา passive สุดท้ายนะผมก็คือ Heisuke เนี่ยมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะโจมตีเป็น critical เนาะ แล้วก็ถ้าทุกการโจมตีครั้งที่ห้าเนี่ยจะติด critical แน่นอนนะทุกคน แปลว่า Heisuke เนี่ยอารมณ์คือมี relic ที่เป็นดาบโทจิติดตัวอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเขาจะยิง ห้า ครั้งเนี่ยติด cri แน่นอน แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงติด cri ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่โคตรจะของดี แล้วก็ Heisuke นะครับผมเป็นตัว heal นะทุกคน ตัว heal ก็คือตัวที่วางเนินนั่นเองนะครับผม แปลว่า Heisuke เนี่ยจะยิงทั้งแอร์แล้วก็ยิงพื้นยิงมอนพื้นได้สบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ระยะเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับผม เอ่อ relic ที่แนะนำก็คงจะเป็นดาบโทจิเลยนะผม ในส่วนของนิ้วเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น damage แต่ว่าระยะเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นไปได้นะผมทุกคนระยะเนี่ยไม่ต้องเยอะเท่าผมนะ เดี๋ยวผมจะไปรีระยะใหม่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันเยอะไปนะทุกคน จริงๆต้องแบบสัก สอง ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรมาเนี้ยผมว่ากำลังโอเค แต่ว่า อ่า ในส่วนของนี้ก็เป็นดาบแดงก็ได้ครับ เป็น damage ไปเลยเนาะ เพราะว่า cooldown เนี่ยมันค่อนข้างเร็วนะสำหรับตัว Heisuke นะ นะครับผม อ่ะมา ก็มีประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ Heisuke เนาะ แล้วก็ Heisuke ไม่มีคอร์สนะครับผม เออ ไม่มีคอร์สนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay รีวิวของ Heisuke กันเลยดีกว่านะผม เดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัว Heisuke กันนะครับผมมา อันดับแรกเลยนะครับผมตัว Heisuke นะเป็นจะเป็นตัวที่ต้องวางบนเนินนั่นเองนะผมนี่เห็นปะวางบนพื้นไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมวางบนพื้นไม่ได้นะครับต้องวางเป็นตัวเนินเนาะเพราะว่าเป็นตัว heal นะผมสำหรับตัว Heisuke เนาะแล้วก็ Heisuke เนี่ยวางได้ทั้งหมดสามตัวทุกคนนี่นะถ้าแบบไม่ได้มี buff Crusader นะผมจะวางทั้งหมดสามตัวเนาะอ่าผมจะรีวิวแค่ตัวเดียวแล้วกันนะทุกคนอ่ะมาก็ Heisuke นะครับผมขั้นแรกเนี่ยจะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะผมนี่เห็นไหมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะผมแล้วก็ตีแค่น่าจะแค่ฮิตเดียวนะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูนะตีฮิตเดียวปะอ่ะโอเคตีฮิตเดียวนะผมเดี๋ยวผมเปิดโชว์ damage ให้ทุกคนนะผมเปิดโชว์ damage แล้วก็เดี๋ยวผมเปิด ยู ไอ ตรงนี้แป๊บหนึ่งอ่ะโอเคมาตัว Heisuke นะผมก็ตีเป็น Circle เอ โอ อี เนาะแล้วก็ stat เริ่มต้นเนี่ยของ Heisuke ก็คือนี่อุ้ยอันนี้คือได้ buff นะทุกคนนี่อันนี้คือได้ buff นะผมนี่ buff มาเอ่อยี่สิบเอ่อเท่าไหร่เนี่ยสามสิบละอ่ะน่าจะเป็นในส่วนของ buff ตรงนี้นะทุกคนนี่ buff อันนี้ด้วยนะนี่อ่านี่ไงทุกคนเห็นระยะปะเห็นระยะปะนี่ ร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมแปลว่าติดตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่อ่ะถ้าไม่รวม buff เนาะก็จะตรงนี้นะทุกคนเห็นปะมันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยนะผมในส่วนของ passive ที่สองของ Heisuke เนาะก็ตอนนี้นะผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะโดยที่ไม่รวม buff นะผมแล้วก็อ่า cooldown เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครับระยะ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะแล้วก็คีตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับผมมันเป็นของ relic นะอ่ะประมาณนี้ครับผมมาทีนี้เรามาอัพ Heisuke กันนะครับผมก็ขั้นแรกเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะผมอ่ะอัพไป ขั้นที่สองใช้เงิน สามพัน อ่ะและขั้นที่สามผมจะได้ตัว Triple Shot มาทุกคนใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ครับอ่ะอัพไปปุ๊บ อ่ะตอนนี้นะผม Heisuke ก็จะทำการยิงเท่าไหร่ เป็น sniper เหมือนเดิมปะยิงเหมือนเดิมอ่ะโอเคแต่ว่าตอนนี้จะยิงทั้งหมดสามฮิตแล้วทุกคนจะตีสามฮิตแล้วนะผมจากปกติที่ตีฮิตเดียวเนาะตอนนี้เขาจะตีสามฮิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะโอเคประมาณนี้นะครับผมมาต่อกันเลยอัพต่อนะผมก็ใช้เงิน หกพัน ครับ ขั้นที่ห้าใช้เงิน แปดพัน ครับ ขั้นที่หกใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย ครับ อ่ะและในขั้นที่เจ็ดนะทุกคนตอนอัพขึ้นจะได้ตัว reflection shot นะทุกคนอันนี้อ่ะอัพไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับอัพไปปุ๊บอ่ะเฮสึเกะเนี่ยถ้าสังเกตทุกคนเห็นปะจะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมแล้ววงเนี่ยใหญ่ด้วยนะทำเป็นเล่นทุกคนวงใหญ่เด้ออ่ะ ดูนะผมตอนนี้ก็เหมือนจะตีประมาณสามฮิตเท่าเดิมมาทุกคนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะน่าจะประมาณสามฮิตเท่าเดิมครับ อ่ะใช่ครับน่าจะประมาณสามฮิตเหมือนเอ่อในการอัพขึ้นขั้นที่ขั้นที่ขั้นที่สองนะอัพขึ้นแบบไออัพขั้นเนี้ย ขั้นขั้นแรกทุกคนน่าจะน่าจะสามขั้นเท่ากันครับอ่ะมาทีนี้อัพกันต่อ ขั้นที่แปดเนาะใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ครับ ขั้นสุดท้ายใช้เงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ครับผมอัพไปปุ๊บอ่ะตอนนี้นะผม damage ของเฮสึเกะเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เนาะเมื่อกี้ถ้าเราสังเกตนะผมน่าจะรวมในส่วนของพาสทรง passive อะไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนี่ย อันเนี้ยรวมพาสทรง passive ตรงนี้ด้วยอ่ะอันนี้คือบวก passive อันที่สองนะทุกคนนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะผมนี่มันบวกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอถ้าบวกตรงนี้เข้าไปอีกก็จะเป็นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองวางไอดอลให้แล้วกันนะทุกคนอ่ะแล้วก็เนี่ยให้ดู stat ก่อนตอนนี้คือ สองหมื่นสองพัน cooldown เนี่ยเห็นป่ะทุกคน ห้าจุดสี่ วิเลยนะแต่ว่าของผมมันเป็น สาม เอส ด้วยแหละทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่ สาม เอส เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ครับเดี๋ยวผมต้องไป renew ใหม่นะจริงๆระยะอาจจะต้องนี่โอ้ตอนนี้ระยะเป็นสามร้อยแล้วคนพอครบห้าสิบวินะแล้วก็ตอนนี้คูณ หนึ่งจุดสาม เรียบร้อยทุกคนก็ได้มาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะผมก็ถ้าวางสามตัวก็เกือบแสนนะ เฮซุเกะเกือบแสนนะครับผมแล้วก็ยิงค่อนข้างเร็วด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวางไอดอลนะทุกคน ว่า damage จะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับผมอ่ะอัพไป อ่ะมาตอนนี้ damage ขึ้นไปที่เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ damage ของเฮสึเกะนะผมขึ้นไปที่ สองหมื่นหกพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ สองหมื่นหกพัน ก็ถ้าวางสามตัวก็ก็ขึ้นแสนอยู่ดีทุกคนเออก็เอ้ยขึ้นแสนปะอาจจะเกือบแตะแสนนะทุกคนวางสามตัวเนาะแล้วก็ถ้าติดคีเนี่ยก็น่าจะขึ้นแสนแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าเขาตีติดคีอยู่แล้วนะผมสำหรับตัวเฮสึเกะเนาะอ่ะตอนนี้คูณอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคน ก็คือเอาจริงเฮสึเกะเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมมีความรู้สึกนะว่าถ้าเล่นสามตัวเนี่ยอาจจะคุ้มกว่าการได้ตัว Crusader นะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นการสแปมตัวละครอ่ะเนี่ยปะนี่ อุ้ยตอนนี้เป็น สองหมื่นแปดพัน ทุกคนนี่ สองหมื่นแปดพัน เร็ว สองหมื่นแปดพัน แล้วทุกคนเอาเรื่องจัด ดูดิ เกือบ สามหมื่น อ่ะ คือถ้าผมเป็น stat สาม เอส อ่ะ อาจจะแตะ สามหมื่น ได้นะทุกคน จริงๆ ถ้า stat damage ผมมันเป็น สาม เอส อ่ะ น่าจะ น่าจะแตะ สามหมื่น ได้ครับ ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้คือผมมาเป็นส่วนใน buff ของ Eclipse นะทุกคน มันจะบวก damage อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ยิงบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าถ้าไม่งั้นนะใช้เป็นในส่วนของตัว Radiant ก็ได้ เพราะว่า Radiant เนี่ยจะได้ Attack Cooldown ด้วย แล้วก็ได้ damage บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ผมจำไม่ได้ทุกคน แล้วก็ระยะเพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ เออ หรือว่าจริงๆจะใช้เป็น Eclipse ก็ได้นะ จะได้ยิงบอสแรงขึ้นอะไรอย่างงี้นะ ผมก็เอาจริงผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้มีทำการเอาตัว Heisuke นะผมไปลองลง raid ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมอยากจะบอกเลยว่า raid Act สี่นะทุกคน raid ใหม่ Act สี่เนี่ยสามารถใช้แค่ Heisuke สามตัวนะผม buff Eclipse นะ สามารถจบได้เลยครับผม เดี๋ยวถ้าผมแบบ เอ่อ ตั้ง auto ได้ทุกคน หรือแบบว่าผมอัดจอแล้วแบบ เอ เอฟ เค ได้ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปออกมาให้นะ ในการที่ใช้ Heisuke ตัวเดียวในการผ่าน เอ่อ raid Act สี่นะทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะผมในส่วนของการรีวิวตัว Heisuke นะทุกคน ก็ผมบอกเลยว่า Heisuke เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมให้เลยนะ เป็น meta heal แน่นอนครับผม เป็น meta ตัวเนินแน่นอน คือมันเก่งกว่าโกคูไปแล้วอ่ะทุกคน เพราะว่าผมบอกเลยว่า stat ของ Heisuke เนี่ยคือมาจากการที่ผมเอาโกคูไปสังเวยนะ ถ้าใครที่แบบเออมาดูไลฟ์ผมเมื่อคืนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยสังเวยตัวโกคูไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เอา stat มาให้ Heisuke นะครับผม เออ เพราะว่า Heisuke มันโกงมากทุกคน มันเก่งมาก มันแบบมันเวอร์อะ แล้วก็ในส่วนของ passive อันเนี้ยทุกคน passive อันบนอะที่ครบ ห้าสิบ วิแล้วระยะมันเพิ่มมา หนึ่งพัน เนี่ย คือ Heisuke เนี่ยจะสามารถตามไปเก็บตัวที่หลุดได้ เข้าใจว่าทุกคน เพราะว่ามันตีทั้ง map เลยเว้ย ตอนที่แบบมันครบ ห้าสิบ วิอะ ในระหว่าง สิบห้า วินาทีเนี้ยมันจะสามารถเก็บอย่างน้อยนะผมว่านะ มันน่าจะเก็บตัวที่หลุดไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนมากตัวที่หลุดเนี่ย เลือดมันก็จะเหลือไม่ได้เยอะมากใช่ป่ะล่ะทุกคน เออ มันก็จะสามารถแบบเก็บตัวหลุดได้อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ passive ที่สองเนี่ย คือแทบจะติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะผม เพราะว่ามัน reset ทุกครั้งเนาะอะไรอย่างงี้ แล้วก็มันมีในส่วนของ passive ที่สามที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมาก คือถามว่าถ้าไม่ใส่ relic ดาบโทจิเนี่ย มันก็เหมือนมีดาบโทจิติดตัวอยู่แล้ว เพราะว่าตีแค่ห้าครั้งมันก็คีแล้ว แต่ว่าถ้าใส่ดาบโทจิเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะเพิ่มในส่วนของอัตราคีตรงนี้เนาะ ที่ในตัว Heisuke เนี่ยมันมีโอกาสที่แบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะตีติดคีอยู่แล้ว บวกกับตรงดาบโทจิเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะช่วยในการที่ทำให้มันติดคีง่ายขึ้นนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของดาบโทจิเนี่ยมันบวกในเรื่องของ เอ่อ ตัว damage กายภาพด้วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เอาจริงนะทุกคน ผมให้เลยนะ เอ่อ Heisuke เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดใน Update ศูนย์จุดห้า ผมเนี่ยผมพูดเลยนะว่ามันเป็นตัวที่ดีที่สุดใน Update ศูนย์จุดห้า เพราะว่าตัวอื่นอย่างพวก เอ่อ ซากาโมโต้หรือตัวนางูโมะอะไรเงี้ย คือลูกผมยังไม่ได้รีวิวไงเดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปถัดไป คือนางูโมะหรือว่า ซากาโมโต้เนี่ยมันตีแรงก็จริง แต่ว่ามันไม่ตีแอร์ทุกคน เออ ถ้าเจอมอนแอร์เข้าไปก็จบใช่ป่ะ พวกซากาโมโต้พวกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเล่นคู่กับ ถ้าเล่นคู่กันนะ เอา Heisuke ไปเล่นคู่กับซากาโมโต้หรืออะไรพวกเนี้ย โอ้ สบายทุกคน ผมบอกเลย late คือแบบชิลอะ ผมบอกเลยนะว่าชิลจัดเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของการรีวิวตัว Heisuke นะผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ขึ้นไปที่ด้านล่างนะผมสำหรับตัว Heisuke เนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะผมแล้วเดี๋ยวเราเจอคลิปถัดไปในการของรีวิวตัวลู่นะทุกเองนะครับทุกคนผมก็ไปทำ stat เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกัน